ทุกคนเคยไปทะเลรึเปล่า ถ้าเคย ก็นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับทะเลนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยน่าจะไปอยู่นะ มีอยู่วันหนึ่งผมได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ใช่ ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ทะเลนะ แล้วพอไปถึงก็เตรียมของอะไรเสร็จแล้วเรากินข้าวเรียบร้อย แล้วก็จะลงทะเล พอลงทะเลเสร็จปั๊บ ก็หิวแล้วทีนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วลงไปอีกที ไปเจอแพมเพิร์สเว้ย เค คือแบบ ใครมันมาทิ้งไว้วะ คือตอนนั้นไม่ได้คิดแล้วมันก็เล่นต่อไป จนมันทนไม่ได้แล้ว มันเริ่มจะลอยมาหาผมแล้ว ผมเลยกลับขึ้นฝั่ง แต่มันก็ยังตามผม น้ำมันซัดแพมเพิร์สขึ้นมา ในแพมเพิร์สนั้นให้ทายมันมีอะไรอยู่ในนั้น ขี้นั่นเอง ใช่ครับ มันมีขี้อยู่ในแพมเพิร์ส ว้าว คือแบบนั่นคือเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่ไปทะเล ใช่ คือก็ไม่รู้ว่าว่าใครเอามาทิ้งอะ แต่คือแบบมันโคตรเหม็นอะ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปสำหรับผม มันคือขี้นั่นเอง ก็คลิปหน้าจะมีหรือไม่มีก็รอแล้วกัน ไว้เจอกัน